สาม ความเสี่ยงต้องรู้ก่อนลงทุนหุ้นต่างประเทศ หุ้นต่างประเทศ ตอนนี้นะคะ คนนิยมมาเล่นหุ้นต่างประเทศกันมากขึ้นนะคะ เนื่องจากปัจจัยอาจจะเป็นจากที่หุ้นภายในประเทศเริ่มมีการ ผันผวนนะคะ การลงทุนในหุ้นต่างประเทศนับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการลงทุนที่สามารถช่วยกระจายความเสี่ยงให้กับนักลงทุน เมื่อตลาดหุ้นภายในประเทศได้รับผลกระทบจากปัจจัยต่างๆ แต่การลงทุนหุ้นต่างประเทศก็ยังมีความเสี่ยงที่ควรรู้ ความเสี่ยงอะไรบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ อันดับแรกก็คือ หนึ่ง ความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน เนื่องจากการเทรดหุ้นต่างประเทศต้องมีการแลกเปลี่ยนสกุลเงินต้องใช้ การลงทุนในเรื่องของการอัตราแลกเปลี่ยนจะเปลี่ยนไปตามค่าตลาดเงินตราของแต่ละประเทศค่ะ สอง ความเสี่ยงด้านความผันผวนในแต่ละประเทศย่อมมีสภาวะและนโยบายทางเศรษฐกิจที่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นตัวกำหนดภาพรวมของตลาดการลงทุนในประเทศนั้นๆด้วยค่ะ สาม ความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของภาษีอากร หากเงินได้จากการลงทุนต่างประเทศเข้าเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนด จะต้องถูกนำมาคำนวณเพื่อชำระภาษีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ การลงทุนหุ้นต่างประเทศจะมีความเสี่ยงหลายข้อที่ควรต้องคำนึงอย่างรอบคอบก่อนการตัดสินใจการลงทุนค่ะ การลงทุนทุกอย่างนะคะ มีความเสี่ยงดังนั้นเราจะต้องศึกษาก่อน ไม่ว่าเราจะลงทุนอะไรก็ตาม ศึกษาให้ดีก่อนที่จะลงทุนค่ะ และเอก็ได้ทำในเรื่องของการลงทุนหุ้นต่างประเทศอย่างหุ้นอเมริกาเอาไว้ด้วยนะคะ ก็ติดตามได้เลยในเรื่องของการลงทุนหุ้นต่างประเทศ ซึ่งตอนนี้นะคะมีแอปพลิเคชัน ซึ่งทำง่ายมากๆนะคะ ใน อี พี ถัดไปนะคะ ก็เข้าไปดูได้เลยในเรื่องของการลงทุนหุ้นต่างประเทศแค่ ห้าสิบ บาทก็ลงทุนได้แล้วค่ะ ใครที่ไม่มีเงินลงทุนหรือค่อยๆออมเหมือนออมหุ้นออมทองนะคะ เราสามารถทยอยเก็บได้ค่ะ สมัยก่อนเลยการที่จะซื้อหุ้นต่างประเทศอย่างหุ้นอเมริกา เราจะต้องซื้อในหน่วยลงทุนหลายพันหลายหมื่นค่ะ แต่ตอนนี้คุณสามารถที่จะลงทุนแค่ หลักสิบ ห้าสิบ บาทเริ่มต้น ร้อย บาทเริ่มต้นในส่วนของการออมทองนะคะ ซึ่งทำให้เรา เริ่มเก็บเงินออมเงินออมหุ้นได้ง่ายมากขึ้นค่ะ แต่ทุกอย่างอย่างที่บอกค่ะ มีความเสี่ยงดังนั้นศึกษาดีๆก่อนที่เราจะลงทุน ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของ เอ เองนะคะ ก็จะเอาบทความดีๆ แง่คิดดีๆ รีวิวหนังสือต่างๆนะคะ มาฝากกันไว้ในทุกๆวันในช่องของโค้ช เอ สอนการเงินการเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ช เอ Easy Money